ศรีโคตรบูรณ์ดินแดนสมบูรณ์ของคนมีศีล วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พ่อครูสมณะโพธิรักษ์พร้อมคณะปัจฉา เดินทางจากสันติอโศกไปที่จังหวัดนครพนมค่ะ จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังชุมชนศรีโคตรบูรณ์อโศก อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพื่อไปเยือนศรีโคตรบูรณ์อโศกที่เป็นอีกชุมชนหนึ่งของชาวอโศกค่ะ พ่อครูเดินทางไปถึงในช่วงสายๆของวันที่ ยี่สิบสอง ทางชุมชนได้นิมนต์ให้พ่อครูเทศนาก่อนฉัน แล้วก็ถวายภัตตาหาร ภายหลังจากฉันอาหารเสร็จแล้ว ในช่วงบ่ายแก่ๆ ชาวชุมชนก็ได้พาพ่อครูและคณะเดินชมรอบชุมชนค่ะ ปรากฏว่ามีญาติธรรมเดินตามพ่อครูเป็นจำนวนมากถึงประมาณ สามสิบ ท่านเลยนะคะ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เดินตามพ่อครูไป ก็พากันโห่หิ้ว แสดงจิตใจที่ยินดีเบิกบานกันเป็นระยะระยะ เหมือนกับการแห่พ่อครูรอบชุมชน ซึ่งชุมชนศรีโคตรบูรณ์อโศกนั้นมีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนชาวอโศกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาถึงปีนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ด ปี มีเนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ มีด้านหนึ่งของชุมชน เป็นอ่างเก็บน้ำ มีความยาวถึง หก กิโลเมตร กว้างไม่ถึงกิโล เป็นบึงกักเก็บน้ำ เป็นฝายน้ำล้น น้ำที่นี่มีตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยนะคะ พ่อครูเดินชมรอบชุมชนเสร็จแล้วก็พักผ่อน เพื่อเตรียมเทศนาต่อในรายการเอื้อไออุ่นภาคค่ำ โดยพ่อครูจะพักที่ชุมชนศรีโคตรบูรณ์หนึ่งคืน ก่อนจะเดินทางไปที่สวนป่านาบุญ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารต่อไปในวันรุ่งขึ้นค่ะ ชุมชนนี้เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้มีกลุ่มญาติธรรมบริจาคที่ดิน เพื่อสร้างชุมชนปฏิบัติธรรม ภายใต้ชื่อกลุ่มศรีสงครามอโศก และเปลี่ยนชื่อเป็นศรีโคตรบูรณ์อโศก เนื่องจากมีญาติธรรมจากหลายแห่งมาร่วมด้วย และมาร่วมกันทำกิจกรรม มีการลงแขกลงฐานงานต่างๆ การทานมังสวิรัติ ทำงานไม่รับค่าตอบแทน พึ่งตนเองค่ะ สร้างปัจจัยสี่ให้เพียงพอ อยู่อย่างเรียบง่าย โดยมีอุดมการณ์ร่วมกันว่า ขยัน กล้าจน ทนเสียดสี มีสะสม นิยมสร้างสรรค์ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เป็นชุมชนศรีโคตรบูรณ์ ดินแดนของคนดีมีศีล เป็นแบบอย่างให้แก่สังคมในยุคปัจจุบัน และเยาวชนรุ่นหลังสืบต่อไป